ฆ่าตัวตายแล้ว พอกลับมาบ้านที่อุตรดิตถ์จากสุพรรณกลับมาอุตรดิตถ์เนี่ยตอนเช้าเนี่ยแกก็มาปรุงแต่ง จะออกบิณฑบาตบ้างอะไรแต่มีอะไรมันเหมือนกับว่าจิตวิญญาณของข้าพเจ้าเนี่ยมาแฝงอยู่ในร่างเขา แต่แม่ชีนี่ก็มีพื้นฐานเป็นแบบคนธรรมดามันเหมือนชาวบ้านเนี่ยการทรงอารมณ์ของแกจะดีมาก นะแต่การที่จะพ้นทุกข์เนี่ยต้องอาศัยผู้นำ <coughs> ผู้นำทางชี้ทางให้ปัญญาแต่เมื่อเข้าถึงแล้วเนี่ยแกทรงอารมณ์ได้ดีเนี่ยคนเราเนี่ยเก่งคนละทีดีคนละท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสื่อสารอะไรต่อมีอะไรกับใครได้มันจะต้องมีเหตุถ้าเข้าไปสู่จิตที่ละเอียดแล้วเนี่ยอาจจะสื่อสารได้ นะฝันแบบมีสติ นะรู้ในความฝันหรือว่าฝันแบบขาดสติหรือเหมือนตัวเองเข้าไปปรุงแต่งในเรื่องของความฝันเลยอย่างเนี้ย ฝันว่า ถูกทำร้ายแล้วมีความรู้สึกเจ็บจริงๆอันนี้เหตุการณ์สภาวธรรมนั้นเกิดขึ้นตามสภาพนั้นแต่ถ้าในขณะที่ฝันว่าถูกทำร้ายแล้วมีสติ ในความฝันนั้น อันนี้เรียกว่ามีสติแต่ถ้า เข้าไปยึดในตัวตนและขาดสติก็จะเหมือนว่าตัวเองเนี่ย ถูกทำร้ายแล้วก็รู้สึกเจ็บ มันมีทั้งมีสติและขาดสติคือสติน้อยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันมีสติอยู่ในความฝันเนี่ยมันจะต้องระลึกถึงว่าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะ เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยเคยฝันโอ้โหเป็นเรื่องอะ ฝันมันมีธาตุฤทธิ์ผลิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์บุญบันดาลถ้าฝันเนี่ยเกี่ยวกับบุญบันดาลนะมันเป็นจริงเป็นจังเลย แล้วมีสติอยู่ในความฝันและไม่เลอะเลือน นะไม่ฝันมั่ว นะฝันเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็เกิดจริงๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จิตของพอเราพอตายแล้วที่จะไปเข้าฝันคนอื่นเนี่ย ไอ้จิตเนี่ยดวงเก่ามันดับไปแล้ว มันเข้าไปเกิดใหม่เป็นโอปปาติกะก็ดีเป็นเปรต นะเปรตเนี่ยถ้าเทวดาก็เป็นโอปปาติกะผุดเกิดขึ้นเองเปรตนี่ก็เหมือนกันแปรไปเพราะแรงกรรม แต่ถ้าตกนรกแล้วเนี่ยจิตดวงเก่าดับแล้วก็ไอ้สิ่งก่อนที่มันจะดับนั่นจะมีสิ่งทุกขติเนี่ย จิตมันเศร้าหมองทุกขติมันมาแล้วมันก็จิตเข้าไปเกาะ มันก็ไปตกในนรกนะถ้าจิตเศร้าหมองน้อยลงมาหน่อยก็มาเกิดเป็นเปรต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็วนเวียนคราวนี้คนที่รู้จัก นะคนที่รู้จักกันคุ้นกันก็มองเห็น นะเป็นรูปร่างหน้าตาอันนั้น แต่ถ้าคนไม่รู้จักมักคุ้นกันก็จะเห็นเป็นรูปอาจจะน่าเกลียดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเปรตมีหลายประเภท เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราร่างกายตายไปแล้วจิตของเรา จิตก็คือวิญญาณนั่นแหละเองไม่ใช่วิญญาณถ้าวิญญาณในเรื่องที่เราเข้าใจกัน เหมือนกับเป็นผีอย่างเงี้ย นะเป็นวิญญาณเนี่ยความจริงแล้วมันเป็นภพภูมิของสัตว์ มีตั้งแต่ชั้นอรูปพรหมพรหมเทวดาชั้นต่างๆแล้วก็เป็นมัน แล้วก็มี สัตว์เดรัจฉานเปรตสัตว์นรกอสุรกายอะไรเนี่ยเป็นสัตว์มนุษย์นี่ก็เป็นสัตว์หมด นะเป็นผู้คล้องแวะเป็นผู้ยึดติด อยู่ในวัฏสงสาร นะยังยึดอุปทานในรูปนามอยู่เนี่ยที่พระพุทธเจ้ามาสั่งสอนให้ออกจากการยึด นะอุปทานรูปนามนั่นเอง นะเพื่อทำจิตใจให้แจ่มใสแล้วก็ละอุปทานได้เดินทางพระนิพพาน นะ ถ้าคนทำความดีมามากนะอัตตามันก็มีความสุข มันก็ล่อลวงให้เราเข้าไปยึดติดในความสุขนั้นถ้าคนมีความทุกข์มากเนี่ยถ้ากรรมมามากๆเนี่ย นะอุปทานในทุกขติเนี่ยมันก็เกิดความทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการที่จะพ้นจากทุกข์ถ้าใครเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์ว่าเดี๋ยวมันเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดีไอ้ทุกข์มันเหมือนศรปักที่ล่างอยู่แล้วเนี่ยวิธีการจะออกจากสิ่งเหล่านี้เราเป็นมนุษย์เนี่ย นะถึงจิตใจเราจะเสวยความทุกข์แต่ถ้าเรามีสติเรายังเป็นมนุษย์อยู่ยังฟังธรรมได้อยู่ยังพัฒนาการหลุดพ้นได้อยู่พัฒนาตัวปัญญาให้เห็นความเกิดดับ ก็คือละอุปทานจากรูปจากนามนะที่รูปเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือรูปนามเนี่ยมันก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข แล้วก็ความเฉยทำให้มันสงบมันเฉยพอมันเฉยแล้วเราก็ละความเฉยอีกทีหนึ่งโดยการเจริญสติให้ตรงสมัญญาออกมา ก็เป็นอันว่าจบกัน นะเข้าใจไหมเนี่ย ไอ้เรื่องวิญญาณเนี่ย นะเราอย่าเข้าใจผิด ภาษาคนทั่วไปก็เรียกวิญญาณแต่ภาษาของพระพุทธศาสนาเรียกว่าสัตว์ มันมีทั้งหยาบส่วนหยาบส่วนละเอียด นะ แต่ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าวิญญาณนั่นแหละผีนั่นแหละ มันก็มีผีดีผีชั่ว นะ เพราะนั้นเหมือนในความฝันจะมีจิตคนอื่นจิตอื่นคอยที่จะสื่อสารกับเรา ก็ถ้าอายตนะมันตรงกัน ความถี่มันตรงกันแล้วก็มีบุญมีกรรมร่วมกัน นะ มันก็มาสัมพันธ์กัน แต่ถ้าเราไม่มีบุญมีกรรมร่วมกันจิตของเราถ้ามันสะอาดมันก็สะอาดอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่พอมันมีเจตสิกก็คือมีสัญญาเจตสิกที่เราเคยมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ นะเราก็อาจจะฝันเห็น หรืออย่างคนตายเนี่ย นะถ้าเรามีความผูกพันใกล้ชิดอยู่ในบ้านในวัดเดียวกันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองท่านแล้ว <laughs> ครั้งแรกหลวงตาตาย นะก็มาปรากฏคล้ายๆสื่อสารกับชีน้อย ในวัดแต่คราวนี้มา พี่ชายที่เป็นลูกของลุงอายุ80แกก็นอน ต้องคอยส่งอาหารติดเตียงอยู่ที่กุฏิหลังหนึ่ง แล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลนะอยู่นานแล้วหลายเดือนแหละแล้วก็ไปตายที่โรงพยาบาลปรากฏว่าก่อนที่วันจะตายเนี่ยมาเสียงหมาเห่าหมาหอนไปทางกุฏแก <laughs> เราก็ออกมาดุหมามันก็เห่าหันหน้าไปทางกุฏิคนตายแหละ <laughs> ไอ้นี่ มันเป็นในความผูกพันเป็นสัญญาเจตสิก ในส่วนของเขากับเรามีความ นะผูกพันกัน และแกก็ผูกพันกับสถานที่ นะก็เรียกว่าถ้าเป็นชาวบ้านกับวิญญาณไอ้พวกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เจตพูดอะไรเนี่ยมันมาก่อนที่จะตายอันนี้เป็นเรื่องของภาษามนุษย์ธรรมดาทั่วไปเขาพูดกันแต่ตามหลักการพุทธศาสนาแล้ววิญญาณมีวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็มีวิญญาณใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิญญาณเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นที่เห็นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ยเพราะมันเข้าไปยึด ก็คือเมื่อมีสติอยู่ที่ตนหรือเวทนากายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดี ธรรมชาติก็ดีเนี่ยให้มีสติสมาธิมากๆมันจะเห็นเป็นอัตตาตัวตน นะถ้าเข้าไปยึดในตัวนี้มันก็จะเป็นแบบทางมรรคทางผล แต่ถ้ายึดนะเดินสายพระนิพพานมันมีดับการอุปทานขันธ์ทั้งห้ามันไม่เข้าไปยึดเพราะว่า ยึดตัวนี้เมื่อไหร่มันก็มีทั้งดีทั้งชั่วแหละ นะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ทำชั่ว คนเราเนี่ยนะมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีสุขก็มีทุกข์เนี่ยมันเป็นความจริงของโลกถ้าเรายังอยากเกิดอยู่ก็ยังเป็นอย่างนี้